ครับสวัสดีครับพบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับเป้ย บักส้มป่อย Channel ครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ เอ่อการจัดการแข่งขันนะครับทดสอบความแม่นนะครับ ที่สนามยิงปืนแสงสิงแก้วครับผม อ่า ครับผมก่อนเข้างานนะครับ ครับสิมีเจ้าหน้าที่นะครับจากสาธารณสุขนะครับมา เอ่อคอยตรวจนะครับตรวจ เป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับตรวจวัดอุณหภูมิ นะครับ แต่ว่าไอ้ คือ เจ้าหน้าที่ทั้งเบิดนะครับแล้วก็นักกีฬาที่เข้ามาในสนามมื้อนี้นะครับผ่านการสวอบแล้วก็ฉีดวัคซีนครบทุก ทุกเข็มนะครับครบสองเข็มมาเรียบร้อยนะครับก่อนเข้ามาในงานมื้อนี้นะครับ แต่ว่าก่อนเข้างานก็ตรวจตรวจซ้ำอีกรอบนึงนะครับ ครับผม <laughs> ครับเพื่อความปลอดภัยครับผม
อ้ายก็ประสงค์อยากมา อ้ายอยากฮักจริง กับสาวแม่พิงน้องอยากเชียงใหม่ก็ไกลดังว่า อ้ายแห่งมาบ่สงสารอ้าย อยากได้ตา
ครับมื้อนี้ขออนุญาตนะครับ พา เอฟ ซี เขามาเบิ่งบรรยากาศในสนามทดสอบความแม่นนะครับ นะครับ <laughs> เป็นการจัดแข่งขันนะครับเป็นกีฬานะครับ กีฬายิงปืนนะครับ ของสนามยิงปืนแสงสิงแก้วนะครับ นะครับผม ตอนนี้ผมถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ก่อนที่นักกีฬาสิเข้ามานะครับ นะครับ ให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับการเตรียมความพร้อม นะครับ สนามยิงปืนนะครับ นะครับ สนามยิงปืนนี่มีทั้งเบิด สิบสองช่องยิงนะครับพี่น้อง นะครับ สิบสองช่องยิงนะครับ แต่ว่าบรรยากาศตอนแข่งขันสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่าย่านผิดกฎชุมชนของ YouTube นะครับ <laughs> ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศก่อนแข่งขันนะครับ มื้อนี้ผมเป้ย บักส้มป่อยนะครับ ได้รับหน้าที่ให้มาเป็นเจ้าหน้าที่ประจำช่องยิงนะครับ มาเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุม ช่องยิงนะครับ ช่วงนี้ติดภารกิจหลายครับพี่น้องเลยบ่ได้ไปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับ ก็มาถ่ายเอาบรรยากาศการทำงานนี่แหละครับให้เบิ่งนะครับพี่น้อง นะครับ ถ่ายบรรยากาศการทำงานเนาะนะครับ เป็นยังไงพี่กรณ์
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บเนาะพี่โอ้ข้าวต้ม
โอ้ยข้าวต้มเช้าด้วยครับ
อาหารเช้าอาหารเช้า
มาเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บหลาย
ทีมงานทีมงาน นะฮะ สุดยอดเอ้า
เป็นไงครับอร่อยมากครับข้าวต้มยามเช้าครับ
ยามเช้า
วันนี้อากาศประมาณสิบหกองศาครับ
โอ้หนาวแห้งหนาวแห้งนะครับเขมราฐบ้านเฮาหนาวแห้งนะครับ
โอ้ยครับผมเงียบอาบน้ำเพราะว่ากันเนาะครับ
บ่ได้อาบน้ำมานี่สองมื้อแล้วเด้ผม
ให้โลยีเทคอย่างเดียวอย่างดีของหลวงแจก
ขออนุญาตครับ
ลำดับสองลำดับหนึ่งแล้วก็ผู้ชนะเลิศนะครับขอให้อยู่ในที่นี้นะครับเพื่อจะขึ้นรับรางวัลนะฮะ รวมทั้ง ผู้สนับสนุนท็อปกันนะครับท่านที่สนับสนุนท็อปกันก็ขอขออนุญาตเชิญเรียนเชิญท่านนะครับอยู่ในสถานที่แห่งนี้เพื่อที่จะเตรียมรับถ้วยเป็นลำดับแรกนะครับ
โดนัท แชมป์แชมป์ แชมป์นะครับ
ท่านอาจารย์โจ้
อันนี้เป็นวิดีโอวิดีโอ
ท่าน รอผลคะแนนอยู่ใช่ไหมครับท่านมาตรงนี้ก่อนก็ได้ครับท่านครับเดี๋ยวให้น้อง วิ่งมาส่ง ผลคะแนนให้กับเรานะครับอาจารย์ครับ
สุดทางปืน
แชมป์ครับก๊อฟแชมป์
โอ้ใส่บวกเต็มได้ยังกินครับได้ยังกิน
เอามามาพี่
อ๋อ ฮะ กินตำ
เริญนะครับเป็นขาย
ขออนุญาตขออนุญาตด้วยครับเด้อถ่ายคลิปวิดีโอครับผม
ราคาสุดปังต้องเจริญนะครับ
แซ่บแซ่บบอกก่อน
ถัดมานะครับเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านท่ากกทันเมืองเขมราฐธานีนะครับ
โอ้คำใหญ่เลยป่ะพี่
ในครั้งนี้
คำใหญ่ขนาดเลย
ปวดครับปวด
โรงแรมแลโขงริเวอร์รีสอร์ทนะครับท่านก็ให้การสนับสนุนโดยช่างไก่
ครับขออนุญาตครับพี่พี่ขออนุญาตถ่ายคลิปครับพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยครับโอ้ยมันสิรุดตัวนี้ครับครับโอ้ยโทษหลายๆครับ ครับ
ก็ สุดท้ายมั้งครับอีกสักสักสักสองสาม
ครับ โอ้มองนี่แสงได้พอดีครับพี่
ชื่อนะฮะ
ครับครับ
ร้านกิติแอร์นะครับจำหน่ายแอร์ติดตั้งซ่อมล้างแอร์แอร์บ้านแอร์รถยนต์นะครับเป็นผู้ให้การสนับสนุนในครั้งนี้โอกาสหน้าโอกาสต่อไปนะครับท่านผู้สนับสนุนทั้งหลายเหล่านี้ก็จะได้สนับสนับสนุนในกิจกรรมของเราต่อๆไปนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับเสียงปรบมือให้กับท่าน
โอ้แนวกินแซ่บ
ผู้สนับสนุนของเราอีกสักครั้งได้ไหมครับขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ผลคะแนนฮะรู้สึกว่าทางกรรมการมีมีเครียดไหมฮะกรรมการครับการตัดสินในวันนี้มีอะไรที่ทำให้หนักใจบ้างไหมครับ ครับอันนี้เป็นรองชนะเลิศอันดับสองนะครับท่าน
ใช่ครับ
สจอานะครับ
พูดง่ายๆก็คือที่สาม
รับรางวัลอ่าที่สามนะครับรับรางวัลแทนนะครับ
ที่สามครับ และรางวัล ชนะเลิศ อันดับที่หนึ่ง ได้แก่ดาบตำรวจจักรพงศ์ หมอนิน สถิติ สี่ร้อยสามสิบสอง คะแนนครับ
โอ้แสดงความยินดีด้วยครับ
เฉพาะเขมราฐครับ รางวัลชนะเลิศได้แก่ คุณนรากร พิสิมพุทธิ ธาดา ชนะเลิศครับ คุณนรากรพิสิมพุทธิธาดาครับ
ผู้ ผู้ชนะเลิศนะครับ
ครับ
สำหรับถ้วย
สถิติยิงได้ สี่ร้อยหกสิบสอง คะแนนครับ
ว้าวแสดงความยินดีด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับเชิญทั้งสามท่านนะครับอยู่ทางด้านหน้านะครับถ่ายรูปเป็นเกียรติให้กับ
ครับทางคณะกรรมการตัดกับกรรมการแข่งขันยิงปืนเขมราฐ Shooting ครั้งที่หนึ่งขอขอบพระคุณ ท่าน ผู้กำกับเป็นอย่างสูงไว้ในโอกาสนี้ครับผม
อ่าเขาเรียกว่าชิมนะครับชมชิมช็อปไปด้วยเนื่องจากเป็นวันเทศกาลอาหารแห่งเมืองเขมราฐนะครับแล้วก็ เอ่อ
วันนี้เราจะมีจากม.อุบลนะ
อ่าครับผมมาทำกิจกรรมอะไรเอ่ย
มาทำกิจกรรมเกี่ยวกับ
ครับ
การประกอบอาหาร
อ๋อมาโชว์
เขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะ
Test Taste of เขมราฐ
Test
อ่า Taste
ออกเสียงคือ ทางม.อุบลนี่
ๆโอ้
จะร่วมมือกับทาง
ถ้วยถ้วยถ้วย
เขมราฐเกี่ยวกับถนนคนเดินนะครับ
ของพี่พี่เหรอนี่
แล้วก็จะให้
อ๋อ
พี่น้องที่มาเที่ยวงานได้ชมกิจกรรมหลายๆอย่างอยู่ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นดนตรี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าครับ
ครับเข้าร่วมงานนะครับ
โอ้โห
ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมประมาณนั้น
สำหรับถนนคนเดิน ฮะ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับครับผม
ผู้ใหญ่ลียังมาไหวไหมฮะ
ผู้ใหญ่ลีไม่ไม่
อ๋อ
มีความภูมิใจครับ
ไหวแล้ว
โอเค
ครับผม
นะครับ อย่างน้อยเราก็มีถ้วยรางวัลครับ ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับพวกเราก็ทราบกันดีอยู่นะครับว่าเกิดยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด
ครับ โอ้ขอบคุณครับพี่พี่ ครับผม
สิบเก้า นะครับ